นะครับในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณโดยเฉพาะทางเรื่องอุปกรณ์กีฬาในส่วนของสำนักงานเขตเองแล้วนั้นงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่มีเลยก็นับว่าจะสร้างโอกาสให้กับลูกๆหลานๆชนชาวดอยเราได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาเพิ่มมากขึ้นจะได้พัฒนาในด้านสุขภาพร่างกายจิตใจอารมณ์เพื่อที่เขาจะได้เติบโตไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่น่าจะได้เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็หวังไปจริงๆว่า แม้ว่าเป็นห้องเรียนหรือโรงเรียนเราที่ห่างไกลกว่านี้ก็ยังมีอีก มากคงได้รับความเมตตาอีกในโอกาสต่อไป
ดีใจมากครับที่ได้อุปกรณ์กีฬามาเล่น
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้อุปกรณ์กีฬา ใหม่ๆ